สวัสดีครับสำบายดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องสู่ผู้สุคนมื้อนี้บ้าโบก็ถือว่ามาพบมาพอกับถนนเป็นถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยคือจังเป็นถนนตัดใหม่เด้นะฮะ ว้าวตอนนี้บ้าโบยืนอยู่ที่ถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เดินทางออกจากถนนรังสิตนครนายกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าด้านหน้าของบาโบจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังวิหารแดงอาจจะเป็นสระบุรีนะพี่น้องเนาะเป็นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนอยนครนายกพี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่มื้อนี้มาครับบ่าวทองมาเห็นถนนคอนกรีตพี่น้องเอ๋ยนะฮะไอ้ทองเป็นยังไงจากถนนคอนกรีต
สบายดี โอ
ว้าว้
เห็นถนนคอนกรีตอีกแล้ว
อีกแล้วมื้อนี้จะพาไปเบิ่งถนนคอนกรีตเด้
เออ ไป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 เบิ่งไป
มาไอ้เอาไปเอา สำบายดีพี่น้องอีกเทื่อนึงสวัสดีครับพี่น้องที่อีกเทื่อนึงเด้อมื้อนี้บ่าวก็ถือว่ามาพบมาพ้อกับถนนนี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ ไอ้ทองเคยเห็นบ่ถนนเส้นนี้
บ่บ่เคยไปจักเทื่อ
ป๊าดเป็นถนนคอนกรีตเลยพี่น้องนี่ตามป้ายบอกทางนะพี่น้องนอกจากถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าที่จะมุ่งหน้าไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชนพี่น้อง ป้าโบเองกะมาพบมาพ้อกับถนนพี่น้องเอ๋ยเขาบอกว่าเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนครนายกเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดทางผู้ชมนะฮะถนนเส้นนี้นะครับ อยู่ที่บ้านโพแท่นนะครับอีกสิบกิโล เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวบาวโบจะลงขับไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่คืออำเภอวิหารแดงอีกสามสิบแปดกิโลเมตรแก่งคอยอีกเจ็ดสิบกิโลเมตร อ๋อไอ้ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปแก่งคอยสระบุรีได้ได้
โอ้เขาฮักก็เฮ็ดแล้วบ่นี่
ป๊าดพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
อาจสิแม่นได้นี่เพราะว่าตอนนั้นบ่ทันได้เห็น
ป๊าดมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าได้มาพบมาพ้อกับถนนอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยเป็นถนนเส้นใหม่หรือบ่
เออ
หรือบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะนี่คือถนน คอนกรีตอย่างดีอ้าย ป๊าด
ป๊าดโถ่
อ้ายข่อยเห็นบ่อ้าย ห้วยมันยังเนี่ย โอ้ยมันยังก่อสร้างบ่ทันแล้วเสร็จตัวนี่ ป๊าดพี่น้องเอ๋ย จากนครนายกไปสระบุรี
ฮักฮักก็เฮ็ดฮักก็เฮ็ดใหม่ๆหมาดๆเฮ็ดใหม่ๆหมาดๆเลยบ่ทันได้แล้ว
ฮะ แม่นบ่อ้าย
แม่นนี่เขากำลัง สร้างอยู่เด้เมื่อกี้นี่ยังเห็นช่างเขาอยู่
อ้ายเบิ่งติเบิ่งที่ถนนเมืองไทย
เออ พู้นน่ะ ภูผาป่าไม้ทุ่งไร่ทุ่งนาเขียวงาม อุ้มทุ่มเลย
เจ้าเชื่อว่าอ้ายถนนเมืองไทยเพิ่นสามารถทะลุกันไปได้หมดไปได้หมดได้อ้าย
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะว่าไปเส้นใดก็ทะลุกันเบิด เขา
เส้นนี้อาจจะเป็นเส้นใหม่ได้
เออ เป็นหยังหวะเขาคือเฮ็ดถนนหลายแท้ ให้เลือกไป สิไปทางใดก็ไปได้ทะลุปลอดโปร่งเบิด ทุกเส้นทุกหม้อง ทุกมุม
อ๋อพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็เงินหลายเงินประเทศไทยสร้างถนนทางแบบ บ่มีการพัฒนาเนาะพี่โอ้ยมีการพัฒนาตลอดขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะตราบใดที่เวลาเดินหน้าไปโลกจะบ่หยุดหมุนการพัฒนาของเมืองไทยมีการพัฒนาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยถนนรังสิตนครนายกปาด โอ้โหพี่น้องเอ๋ยบาวโบเองก็บ่มีข้อมูลเด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าถนนเส้นนี้บาวโบเองก็บ่เคยมาแล้วก็บ่เชื่อว่าเพิ่นจะมีการ อ่าสร้างขึ้นมาใหม่หรือจังไดบาวโบก็บ่แน่ใจพี่น้องท่านใดที่ฮู้ข้อมูลในเรื่องราวฝากอ่าให้ข้อมูลนำบาวโบเด้อพี่น้องว่าถนนเส้นนี้เพิ่นสร้างแต่ตอนใดบาวโบเองก็มาแล้วบ่ทันเห็นจักเทื่อเนี่ยอ้าย
แม่นคือกันเนี่ยฮะก็เห็นนี่แหละ แต่ว่า จุดหมายปลายทางคือบ่ฮู้ว่ามันทะลุฮอดไส
เอ้าจะสั่นลองเบิ่งได้อ้ายว่าจะไปทะลุไส
กันนี่แหละบาโบพาลองก็สิลองไปนี่แหละไปกับบาโบนี่แหละบาโบพาไปแต่ว่าบ่เคยไปบ่เคยมาจักเทื่อเด้เส้นนี้
อ๋อ
มาเป็นครั้งแรกนี่แหละ เห็นเขาเฮ็ดใหม่ๆนี่แหมจักก็ไปรู้ฮอดไปทะลุฮอดไส อยากลองเบิ่งบาโบ
ลองเบิ่งอ้ายลองเบิ่ง
อืมบาโบสิพาลงทางไปบ่
บ่หลงเลยอ้ายบ่หลงเลยเอ้า ตัดกับถนนไสอีกนี่
เอาเอาเอา
ด้านซ้ายไปวัดอรุณอรุณฉายาราม โอ้ไอ้ท้องป้าดฟังนั่นก็เป็นถนน
ทะลุกันเบิด ยอมยอมยอมเขาเฮ็ดได้จังไดวะนี่
เงือดบ่เจ้า
เงือดเงือดหลาย นี่ทั้งไอ้ซ้ายมือนี่ก็มีแต่ หนองน้ำ
ตามป้ายบอกทางบอกว่าเป็นถนนชนบทเนี่ยอ้าย
แม่นติมันชนบทอีหยังอันนี้สมัติสิดีแท้กะดอก
ดีบ่ดีบ่
ดีครับ ดีแน่
พี่น้องโอ้ยนะฮะตอนนี้บาโบก็ที่ว่าอยู่ในกิโลเมตรที่สี่ของถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะนยนครนายกนะเอาพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเส้นนี้จะไปทะลุใสจะไปหม่องไหนลองเบิ่งไปน้ำบาโบน้ำบาวทองถนนดีเหลือหลายอายเอ๋ยอายเอ๋ยเสาไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะเกาะกลางเรียงยาวเลยพี่น้องเอ๋ยไฟฟ้าถ้าเป็นกลางคืนแสงสว่างแจ้งแย่งตาได้ได้อาย
เออข้อยก็ว่าจังซั่นแหละแม่นหยังคือเฮ็ดหลายแท้ เฮ็ดที่เอาแท้เอาว่าโอ้ยเนาะตั้งแม่นสุดยอดอีหลี
ปกติแล้วถนนที่จะไปทะลุกับอ่าสระบุรีไล่ที่ว่าไปทางบ้านนาได้อายแล้วมาพอกับถนนเส้นนี้เองอาจจะเป็นถนนเส้นใหม่
อ๋อ โอ้สองฝั่งสองฝั่งทางนี่มีแต่หนองบึงครึ่งหนองเอ้ยครึ่งครึ่งน้ำเนาะ
เป็นแต่ทงไฮทงหน้า
เออ
ทางไปหน้าบ่อาย
โอ้ย ก็คือสิเป็นจังซั่นนี่แหละ นี่มีแต่ไร่มีแต่นานี่
ทางไปหน้าก็สิดีแท้
เออก็ยังว่าหั่นแหละมันคือสิดีคักแท้ปานนี้ โอ้ยเขาละเงึดหลาย
เอาละพี่น้องเอ๋ยเอาละพี่น้องเอ๋ย
ทางดีขนาดนี้ ทางดีขนาดนี้ก็จะว่าเป็นทางชนบทมันแม่นบ่นี่แม่นบ่มันบ่แม่นนะทางชนบท ทางชนบทอยู่สายกันทางชนบทนี่ห้วย มีแต่บุมีแต่หลุมมีแต่บ่อเท่านั้นแหละอันนี้ทางอย่างดีบ้านกับอยู่ในเมืองผู้ใดนี่
โอ
เออ้
ยพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาพบพ่ายบ่ายค่ำแล้วบ่าวบวกกับบ่าวทองก็ถือว่าพากันมาเลาะเบิ่งถนนเมืองไทยถนนเส้นนี้ค่ำมืดแล้วเลยอ้ายปาโธ่
บ่อยาก เออ มืดแล้วมืดแล้ว
จะไปทะลุไสเนาะพี่น้องป๊าดคือดีเด้อหลายถนนเมืองไทยพุ่นนะเพิ่นสร้างใหม่ได้อ้ายเนี่ย
อากาเฮ็ดใหม่ๆหมาดๆนี่ ใหม่ๆหมาดๆเลยนี่
ป๊าดพี่น้องเอ๋ยนะฮะบาโบเองก็บ่เคยมาจักเทื่อนะพี่น้องนะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาเห็นและก็สัมผัสกับถนนเส้นนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าเรื่องราวและข้อมูลบาโบอาจจะบ่ฮู้เพราะว่าอาจจะเป็นถนนเส้นใหม่ท่านผู้ชมท่านไหนที่เคยผ่านที่เคยมาถนนเส้นนี้แล้วอ่าก็ถือว่าเม่นใต้วิดีโอของบาโบได้เด้อพี่น้องเอ๋ยว่าถนนเส้นนี้ท่านไหนเคยผ่านท่านไหนเคยมาถนนนยนครนายกหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดไปทะลุกับอำเภอวิหารแดงว่าซั่นอ้าย
พูน แม่นบ่ <laughs> ว่าถามข่อยข้อยก็มึนตึบแล้วแหละบ่จักดอก คันเจ้าบ่พาข้อยไปข้อยก็บ่ฮู้ดอก
แม่นบ่ละอ้ายแม่นบ่ละอ้าย
อีหลีนี่แหละ อีหลี เว้าแท้นี่แหละเว้าอีหลีนี่แหละ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งว่าจะไปทะลุเส้นฮอดไสอ้าย
อืม
ท่านผู้ชมนะครับบอกกันเลยว่าเป็นถนนเส้นใหม่อีดีอลอเด้พี่น้อง โอ้ เป็นได้อ้าย ตะลึงบ่
ว่าเขาก็งงแล้วมึนตึบเลย
ถนนเมืองไทย
งงเลย
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน่อยนะว่าถนนเส้นนี้จะไปทะลุไสเนาะ
แม่น
เอาลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง
รุ่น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 
อ่า
ลองรุ่นว่ามันไปทะลุใส่
โอ้อ้ายแบบบ่สิ้นสุดเลยอ้ายจากคอนกรีตเป็นลาดยางไอ้ทอยเอ้ยจะเบิ่งที่ไหนท่องเอ้ย
เออ
เป็นจังได๋จังเห็นถนนหนทางเมืองไทย
เรียบนิ่มสุดยอด
อ่า อ้ายถนนเส้นนี้นะเป็นถนนอีกหนึ่งทางเลือกเลยอ้ายจาก เส้นองครักษ์ที่จะมุ่งหน้าไปเชื่อมต่อทางภาคอีสานของประเทศไทย
โอ้แม่นแต่
แม่นอ้ายแม่นนะครับเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดที่เชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า
ป๊าโทแสดงว่าไปเส้นใดไปทางใดก็ได้เส้นใดก็ได้ทะลุปลอดโปร่งเบิด
ไปเส้นทางไหนก็ได้อ้ายเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อนะไปทางไหนก็ได้นะนี่คือหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อนะฮะจากนะฮะถนนอ่าหมายเลขสามศูนย์ห้าจากนครนายกมุ่งหน้าไปทางภาคอีสานได้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการหลีกเลี่ยงการจราจรของเมืองไทยป๊าดถนนเมืองไทยสุดยอดอีหลีไอ้ท่องเอ้ยข่อยก็ถือว่า
เออ
เพิ่งเห็นเนี่ยข่อยก็เพิ่งพบพ้อกันเนี่ย
เออ
เพิ่งเคยมาเนี่ยไอ้เนี่ย
แสดงว่าถนนเส้นนี้เขา เฮ็ดหากันแล้วเนาะ แบบว่าให้ให้ให้เลือกใช้ให้เลือกบริการว่าสิไปเส้นใดให้เลือกเอาว่า หลีกเลี่ยงรถติดเนาะ
เจ้าคิดถูกเจ้าคิดแม่นเลยแม่นอ้ายเพราะว่าเส้นทางนี้นะอ้ายนะ
แม่นบ่ อันนี้ อันนี้เขาก็เว้าแบบมั่วๆไปจั่งซั้นแหละ ถูกเสยบ่
<laughs> ถูกเสยบ่อ้าย
ถูกเสยเว้ย
เพิ่นบอกว่าเฮ้บ่าวก็บ่แน่ใจนะว่าเส้นทางนี้จักกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้เดินทางนะฮะเอ้าจุดเริ่มต้นของบ่าวนะเดินทางออกจากถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกแล้วบ่าวก็เลี้ยวเข้ามาบนถนนหมายเลขอ่าบนถนนรังสิตนครนายกหน่อยเนาะแล้วก็มาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า
อา
แล้วก็มุ่งหน้าเข้ามาถนนเส้นนี้ทางหลวงชนบท นะหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดพี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นถนนที่บอกว่าเชื่อมต่อจากอำเภอองครักษ์นะฮะไปเชื่อมต่อกับถนนที่จะมุ่งหน้าออกไปทางอำเภอวิหารแดงหรือว่าจะออกไปถนนมิตรภาพได้เด้พี่น้องเอ๋ยถนนเส้นนี้นี่อีกหนึ่งทางเลือกที่บ่าวโบเองก็ถือว่า มาพบมาเพาะมาเห็นและสัมผัสกับบ่าวทอง
สุดยอดอีหลี
เป็นหยังเจ้าคือว่าสุดยอดไปใช้กันแล้วแต่อาย
มันโอ้ย ข่อยอธิบายบ่ถูกให้ภาพมันอธิบายเอา ความความ
ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่บ่อ้าย
แม่นความสุดยอดก็คือว่า มันบ่มีแนวสิแนวสิเว้านี่แหมมันดีเกินไป
ตามป้ายบอกทางคนบอกว่าทางหลวงหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยทางชนบทว่าซั่น
เออ มันแม่นบ่ทางชนบทนี่มันบ่แม่นนะเขาเขียนผิดบ่จัก
โอ้ เอ้าตามป้ายบอกทางทางหลวงชนบทว่าซั่น
ชนบทอีหยังมันคือว่าสิดีขนาดนี้
โอ้ยอ้ายเอ๋ยน้องก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นคือจังซี่เนาะ
ข้อยก็งึดอีหลีแล้วทางชนบทว่าซั่นมันชนบทอยู่ไส ทางมันดีปานนี้ ยังสิว่าทางชนบท มันในเมืองมันสิส่ำใดวะ ข้อยว่า มันคือสิอลังการแท้แหละ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อบ่าวโบกับบ่าวทองก็ได้นะฮะไปพื้นที่ใดนะครับมาพื้นที่ใดเห็นถนนหนทางสะอาดงามตาก็บอกเลยว่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะฮะรับชมเพื่อความบันเทิงบ่มีเจตนาอื่นใดเพื่อจะแอบแฝงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ
มันบ่แม่นว่าสิอันนั้นเดะ
้
มันบ่แม่นว่าเราสิถ่ายอ่าคือเขาเว้านี่อิหยังกะ
เดี๋ยวก่อนนะอ้ายบางทางก็บอกว่าเขาถ่ายมาเพื่อประชดประชันมันบ่แม่น
ประชดประชัน เออมันบ่แม่นเดะมันบ่แม่นเดะอันนี้คือถ่ายให้เบิ่งแบบเป็นความบันเทิงคลายเครียดซื่อๆเด้อทุกคน มันบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแบบประชดประชันจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นแนวบ่แม่นเด้ออันนี้ถ่ายให้เบิ่งเป็นแนวทาง ให้เบิ่งบรรยากาศ ต่างจังหวัดว่าบรรยากาศมันดีสดชื่นแจ่มใส ดีกว่าในเมืองในเมืองก็สะอาดงามตาแต่ว่ามันมีฝุ่นมีอันนั้นนะทุกคน
อ้ายสิ้นสุดแล้วสิ้นสุดแล้วสิบแปดกิโลเมตรพี่น้องเอ๋ยมาเชื่อมต่อกับถนนที่จะมุ่งหน้าไปบางนาตรงนี้คลองสามพี่น้องเอ๋ย อ๋อ นี่สิ้นสุดแล้วนะครับ สิ้นสุดแล้วสิ้นสุดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะไปอำเภอวิหารแดงได้พี่น้องเอ๋ยทางหน้าของบ่าวบกกับบ่าวทองเก็บภาพบรรยากาศมาฝากตอนทุกท่านทุกท่านนะฮะหวังว่าทุกท่านคือสิมักในคลิปของเราสองคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เอาอ้ายเดี๋ยวจะลงไปด้านล่างให้ เอาล่ะพี่น้องบ่าวบูกับบ่าวทองจะพากันกลับรถเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าถนนเส้นนี้สิ้นสุดอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะตลอดระยะทาง สิบแปด กิโลเมตรที่บ่าวบูกับบ่าวทองพากันเดินทางมานะฮะบนถนนเส้นนี้นะฮะถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์เจ็ด เนาะพี่น้องเนาะเป็นทางหลวงชนบทของประเทศไทยบ่น่าเชื่อว่านี่คือทางชนบทได้อ้าย ปาด ถนนของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะนี่แหละเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่าจุดสิ้นสุดที่บ่าวบัวกับบ่าวทองมาแล่นจนฮอดอ่าเส้นทางสุดปุดเลยพี่น้องเนาะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่อีหลีเลยอ้าย
อืมบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
หลักกิโลเมตรที่สิบแปด
เพราะว่าเห็นกับตาเออ
นี่แหละเห็นกับตาพี่น้องเอ๋ยเป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวบัวกับบ่าวทองเก็บมาฝากตอนทุกท่านนะฮะหวังว่าทุกท่านคือสิมักเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้องเอ๋ยอย่าเอาไปเกี่ยวกับการเมืองใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นการได้เห็นได้พบพ้อได้สัมผัสของไอ้น้องแรงงานลาวที่เฮ็ดงานในเมืองไทยเนี่ยจินตนาการถึงความสะอาดความเจริญเนาะพี่น้องเนาะรับชมเพื่อเป็นแนวทางท่านใดที่คิดบ่ดีหรือว่าท่านบางคนนะที่คิด
เห็นกับตา
ในแง่ลบเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าอยากให้เศร้าเนาะพี่น้องเนาะอยากให้คิดในแง่บวกหลายๆกว่าแง่ลบพี่น้องเอ๋ยนะนี่คือถนนที่สะอาดงามตานะฮะจากกิโลเมตรที่สิบแปดนะตอนนี้ฮอดกิโลเมตรที่สิบเจ็ดแล้วถือว่าสิบแปดกิโลเมตรของถนนเส้นนี้ที่บาโวรีวิวเนาะพี่น้องเนาะถนนทางหลวงชนบทของประเทศไทยนยนครนายกให้พี่น้องเบิ่งหมายเลขสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นเส้นทางที่ตัดผ่านทุ่งไฮ่ทุ่งนานะฮะเป็นเส้นทางที่สะอาดงามตาเอาละเดี๋ยวบาโบจะแล่นไปจนฮอดจุดเริ่มต้นที่บาโบมาแล้วเก็บภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่านอีกเทื่อนึงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวไปพบพ้อกับบาโบตรงถนนหมายเลขสามศูนย์ห้ากันแล้วกันบ่าวทอง หลังจากที่บาวโบกับอ้ายเนาะพี่น้องเนาะได้พากันนะนะฮะ ก็ถือว่าอ้ายอยากเห็นถนนมาสันหน่อยเนาะแม่นบ่
อืม
อ้ายอยากเห็นถนนหนทางของเมืองไทยเฮาผ่านมาบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะตรงอำเภอองครักษ์เนาะพี่น้องเนาะก็มาเห็นถนนที่เพิ่นเป็นอ่าปูคอนกรีตอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนทางหลวงนยนครนายกพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็ถือว่าสิบแปดกิโลเมตรที่บาโบเริ่มต้นจากกิโลเมตรที่ศูนย์เนาะของถนนเส้นนี้นะก็ไปสิ้นสุดอยู่พุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ยเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะตอนนี้บาโบก็อยู่กลางๆแล้วจากที่บาโบเลยขับรถไปแล้วก็กลับมาพี่น้องเอ๋ยจะพาท่านผู้ชมกลับไปถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าอีกคือเก่า อ่าสุดยอดเอ๋ยอีหลีพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าตรงแยกกิโลเมตรที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์ศูนย์ห้ารังสิตนครนายกบริเวณที่กิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดนะพี่น้องนะบวกสามร้อยนะครับแล้วก็สิ้นสุดอยู่ที่บริเวณกิโลเมตรที่สิบแปดบวก สามหกแปดพี่น้องเอ๋ยนะครับซึ่ง มันจบกับทางหลวง ชนบทหมายเลขอ่า อ่าสอง ศูนย์ห้า นั่นเองเป็นทางหลวงชนบทหมายเลขอ่าเป็นทางหลวงชนบทของ นครนายกคือกันพี่น้องเอ๋ยก็ถือว่าถนนเส้นนี้นะครับไปบรรจบกับถนนหมายเลขสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับตรงแยกทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบสามสระบุรีนครนายกเนาะพี่น้องเนาะรวมระยะทางตลอดโครงการเส้นนี้พี่น้องเอ๋ยสิบแปดกว่าๆกิโลเมตรเด้อนะครับที่บ่าวโบ้กับบ่าวทองได้พากันไปรับชมเนาะพี่น้องเนาะ และการถนนเส้นนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวซึ่งเป็นเส้นทาง ที่ขนส่งสินค้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยและก็จังหวัดฉะเชิงเทราและก็ไปสนามบินสุวรรณภูมิได้เด้ ไอ้ท้องเอ๋ยเจ้าหัวเสือบ่
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว เออ
<laughs> โอ้ป้าไอ้ท้อง โอ้ถนนนะพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเบิ่งเอา
สุดยอดสุดยอด
เสาไฟก็ถือว่าสองข้างทาง
เออ
เรียงกันหลายๆเนี่ยไอ้ ก็ถือว่าบาโบเองกับผ้าไอ้ท้องเห็นทงไห้ทงหน้าทงไห้ทงหน้าได้ไอ้เอ๋ย
เขียวงาม
ปาดเบิ่งที่ไหนนี่คือกิโลเมตรที่หนึ่ง
อุ้มทุมเลย
โอ
แม่น้ติ
แม่น่าคือจุดเริ่มต้น กับตรงกิโลเมตรที่ศูนย์ของแยกที่จะตั้งไปกับถนนหมายเลขสามศูนย์ห้านะฮะตรงองครักษ์เนาะพี่น้องเนาะเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปรังสิตนครนายกได้ไปเขื่อนขุนด่านปราการชนได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ลงมาแล้วไอ้ลงมาแล้วนี่แหละคือจะเป็นจุดเริ่มต้นของถนนเมืองไทยเอาเดี๋ยวจะลงไปสัมผัสกับบรรยากาศอีกเทื่อนึงได้เด้อสีผ้าอ้ายข่อยไปเบิ่งภาพบรรยากาศของถนนหนทางที่จบนะฮะถนนหนทางที่สะอาดได้มาตรฐานของเมืองไทยตามป้ายบอกทางเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปอำเภอวิหารแดงในจังหวัด สระบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะตามป้ายบอกทางรังสิตนครนายกอ้ายลงไปข้างล่างกับน้องจะข้าวก่อนมาไอ้มา อืมมาไอ้มา ไอ้มาฝั่งนี้ไอ้มาฝั่งนี้ โอ้ พี่น้องเอ๋ยนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นกิโลเมตรที่ศูนย์นะฮะบนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าเนี่ยตลอดเส้นทางสิบแปดกิโลเมตรที่บาโบมุ่งหน้าไปไอ้ฝั่งนี้ ป๊อดไอ้ทองโอ้โหถนนดีเหลือหลายไอ้ มาเบิ่งฝั่งนี้มาเบิ่งฝั่งนี้เนี่ยไอ้ นี่คือกิโลเมตรที่ศูนย์ที่บ่าวโบกับบ่าวทองพาพี่น้องไปเบิ่งถนนหนทางเขาบอกว่าเป็นทางหลวงชนบทของประเทศไทยเนี่ยไอ้เสื้อบอ <laughs> อ่าบ่ต้องเสื้อต้องเสื้อไอ้นี่ถือว่าบ่าวโบกับถือเอามาห่อแล้วเนาะพี่น้องยักเข้ามาไอ้เนี่ยเป็นเส้นทางที่กว้างใหญ่ขนาดพี่น้องเอ๋ยเนี่ยท่านใดที่มาคลิปของบ่าวโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบสนับสนุนบ่าวโบกับบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาไปสนับสนุนบ่าวทองได้ทางช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวโบเองศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้สบายดีพี่น้องสวัสดีครับอ้ายมาอ้ายมาสบายดีพี่น้องเนี่ย
บ่เชื่อต้องเชื่อแล้ว สำบายดีพี่น้อง
เอาพี่น้องพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบาย บานี้สิพาอ้ายซ้ายอ้ายใหญ่ข่อยอ้ายทองข่อยเมื่อเลยเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะมาเห็นถนนหนทางอาจจะเป็นการขยายถนนบ่หรือบ่แน่ใจเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะพาอ้ายไปเบิ่ง สิบแปด กิโลเมตรของถนนเส้นนี้ตอนนี้บาโบเองก็ถือว่ามาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข สามศูนย์ห้า ด้านขวาจะมุ่งหน้าไป รังสิตถนนรังสิตนครนายกมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก ด้านซ้ายจะไปเขื่อนขุนด่านปราการชนเด้อพี่น้องนี่คือกิโลเมตรที่ศูนย์ ว้าว ไปอ้ายไปลูก let's go.